สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคล เครื่องรางของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องครับเอา พระสุดยอดประสบการณ์นะครับเป็น เป็นครูบาอาจารย์ผมเชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ของ ใครหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะของพี่ๆที่เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่หรืออยู่ทางภาคเหนือนะครับทุกท่านคงจะรู้จักกันดีนะครับก็คือองค์หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ วัดดอยแม่ปั๋งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่แหวนเนี่ยท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับซึ่ง คนไทยมักจะเรียกติดปากกันว่าเป็นกองทัพธรรมนะครับหรือว่า เป็นสายพระป่าพระพระป่าวิปัสสนานะครับซึ่งจะเน้นการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพื่อการหลุดพ้นนะครับเพื่อ เพื่อพระนิพพานเป็นที่ตั้งอย่างนี้ครับดังนั้นเนี่ย เรื่องประสบการณ์ต่างๆเนี่ยก็เลยมักจะเกิดขึ้นและเป็นเรื่องเล่าต่อกันมาในกลุ่ม พระป่านะครับเพราะว่าท่านจะมีการธุดงค์เนาะ เรียกว่า เหมือนกับว่าเป็นธุดงค์เพื่อที่จะกำจัดกิเลสลดกิเลสตัวเองอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆมากมายมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะครับเกี่ยวกับ การธุดงค์การ เจอภพภูมิต่างๆนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกำลังสมาธิ อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งหลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยก็มี ศิษยานุศิษย์ทั้ง ในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศเยอะมากนะครับเพราะว่าก็เคยมีนิตยสารที่ เคยลงภาพที่ มีภาพถ่ายทาง บนเครื่องบินอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นเป็นองค์หลวงปู่แหวน ท่านนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆอะไรอย่างเนี้ยนะครับซึ่ง ก็เป็นที่อัศจรรย์ใจมากนะครับแล้วก็ องค์หลวงปู่แหวนเองเนี่ย องค์ รัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเรานับถือกันนะครับชาวไทยเราเรานับถือกันเนี่ยก็ ก็ได้ไปกราบท่านบ่อยครั้งนะครับแล้วก็ยังมีการ สร้างเหรียญที่มี พระปรมาภิไธยย่อภปรอยู่ นะครับหลายรุ่นเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็มีอยู่อยู่ แต่ก็มีคือมีการสร้างลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพอรู้จักกันไหมครับชื่อรุ่นว่าเหรียญรวมใจนะครับ เหรียญรวมใจนี่ให้ดูด้านหลังนะครับรวมใจซึ่งเหรียญรวมใจเนี่ยก็เคยมีรายการหนึ่งนะครับทอล์กโชว์รายการหนึ่งที่มาสัมภาษณ์ คนที่เอ่อ เขาเรียกอะไรครับคนที่เป็น ข้าราชการนะครับว่าเคยได้รับ พระราชทาน จากองค์เสด็จรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับแล้วก็ คุ้มครองป้องกันภัยนะครับซึ่ง วัตถุประสงค์ของการสร้างเหรียญรุ่น รวมใจเนี่ยนะครับ ก็ เพื่อการนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเป็น เหรียญที่ มีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตาคุ้มครองแคล้วคลาดนะครับซึ่ง หลวงปู่แหวนสุจินโนเนี่ยนะครับท่าน จัดสร้างรุ่นนี้จัดสร้างโดยข้าราชการทหารตำรวจนะครับ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ ที่เหมือนกับว่า มีจิตศรัทธาในองค์หลวงปู่ แล้วก็ เป็นเหรียญที่เหมือนกับ เขาเรียกอะไรครับ ฉลองอุโบสถวัดดอยแม่ปั๋งนะครับเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับซึ่งหลวงปู่แหวนเนี่ยอธิษฐานจิต ปลุกเสกนะครับซึ่งเหรียญนี้เชื่อกันว่าสามารถแขวนเดี่ยวได้แบบสบายๆเลยนะครับเรื่องเมตตามหานิยมแคล้วคลาดนะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ย ที่ว่าเป็น เหรียญรวมใจนะครับถ้าทุกท่านลองดูนะครับก็จะเขียนเนี่ยครับ เห็นไหมครับจะเป็นคำว่ารวมใจนะครับเป็นริบบิ้นที่ถักทอกันนะครับเหมือนกับว่า รวมใจรวมกันนะครับแล้วก็ นี่ครับ ถวายพระราชกุศลนะครับใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ <laughs> นี่นะครับแล้วก็ ที่ด้านหลังนะครับก็จะเขียนว่ารวมใจนะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยครับก็จะเขียนว่ารวมใจนะครับซึ่งเหรียญเนี้ย จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับแล้วก็ สร้างขึ้นจำนวนทั้งหมด ถึง สี่แสน เหรียญนะครับคือด้วยจำนวนที่เยอะเนี่ยจึงทำให้มูลค่าไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็จะมีตรา โค้ดนะครับบริเวณนี้นะครับซึ่ง จะเหมือนเป็นเลขเก้านะครับที่เขาบอกกันนะครับเป็นตราปั๊ม ถ้าปั๊มเต็มก็จะมีมูลค่าสูงนะครับเหรียญเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟอย่างนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดของเหรียญเนี่ยผมต้องบอกว่า คมชัดมากนะครับ ปัจจุบันมีปลอมขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังแยกไม่ยากนะครับเพราะว่า หน้าของหลวงปู่เนี่ยจะเพี้ยนไปเลยนะครับ มองเห็นไหมนะอาจจะมืดไป แต่เป็นเหรียญที่ ปั๊มได้คมชัดมากนะครับนี่ครับ เห็นกันไหมเอ่ย คือจริงๆถ้าใครมีเหรียญจริงจะรู้ว่าหน้าหลวงปู่เนี่ยจริงๆค่อนข้างเล็กมากนะครับแต่ว่า เนี่ยครับปั๊มได้คมชัด นะครับ นิ้วพับ นิ้วแล้วก็แบบ ไม้เท้าเนี่ยครับก็จะเห็นเส้นวิ่งนะครับ เส้นตัวปั๊มที่วิ่งอยู่นะครับตัวอักษรเนี่ย จะเห็นว่า เป็นแท่งนะครับตัดแบนๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งของปลอมทำไม่เหมือนนะ นะครับตัดแบนๆแล้วก็มีเส้นซ้อนในในตัวอักษรนะเห็นไหม ชุบชุบชุบ ในตัวอักษรจะมีเส้นซ้อนเหมือนเป็นริบบิ้นอย่างเงี้ยครับเหมือนเหมือนเป็นริบบิ้นเอามา วางเป็นตัวอักษรนะครับแล้วก็จะมีเส้น อักษรวิ่ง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 อยู่ตลอดนะครับ นี่ดูหน้าหลวงปู่ชัดๆอีกทีหนึ่งครับ คือถ้าใครเห็นของจริงเนี่ยเหรียญจะสวยมากนะครับแล้วโค้ดเนี่ยครับตอกไปคมๆเลยครับ ก็ด้านหลังนะครับ แน่นอนครับเหรียญในยุคปีหนึ่งกว่าเนี่ยหูเจาะเหรียญจะปลิ้น เนี่ยครับ ถ้าปลิ้นอย่างเงี้ยจะดูง่ายนะครับแล้วก็ไม่มี ขอบเน่าก็คือหมายถึงว่าเป็นที่เป็นขอบซ้อนนะครับอยู่นะครับ ทั้งเหรียญเนี่ยจะมีรัศมีวิ่งตลอดเหรียญนะครับ ที่คำว่ารวมใจเนี่ยก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไรครับมันเป็น โซ่นะครับที่เป็นรูปหัวใจนี่นะครับ ก็คือรวมใจจริงๆนะครับเพราะว่า จะสร้างขึ้นโดยข้าราชการ ทหารตำรวจนะครับแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องนะครับ ก็เหมือนเป็นหัวใจมาเรียงกันเห็นไหมครับ นี่ผมลองให้ดูนะ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้แบบว่านี่เป็นหัวใจดวงใหญ่สุดใช่ไหมครับ แล้วข้างในเป็นริบบิ้นคำว่ารวมใจนะครับ ด้วยธรรมชาติการปั๊มลักษณะนี้ครับจึงทำให้ สามารถแยกแยะของปลอมได้ ง่ายนะครับแล้วก็ คือถ้าใครได้เห็นเหรียญแท้สักครั้งหนึ่งครับของปลอมก็ ง่ายแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ย ผมพบเจอ ตำรวจทหารอย่างนี้ครับก็ ก็เหมือนกับว่าพกติดตัวกันเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ แล้วก็ มูลค่าไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับ แต่มีช่วงหนึ่งตอนที่เล่าให้ฟังที่ว่ารายการทอล์กโชว์รายการหนึ่งออกเรื่องการสัมภาษณ์ บุคคลที่ถวายงานองค์เสด็จ พ่อรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ก็ ก็มีมูลค่าขยับขึ้นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ตกลงมา อยู่ประมาณหลักร้อยไปปลายบางเหรียญถ้าสวยๆก็พันกว่าๆก็มีนะครับ ก็ก็แล้วแต่สภาพถ้าโค้ดเต็มๆผิวไฟเต็มๆเนี่ยก็ก็จะมีมูลค่าสูงนะครับ ส่วนเหรียญทั่วไปส่วนใหญ่ที่พบเจอมันจะเป็นสภาพใช้นะครับ เพราะว่า เป็นเหรียญที่ เหมือนกับพุทธคุณสูงจริงๆนะครับ แล้วก็เคยได้ยินมาว่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่านะ มีคนเอาไปลองนะครับ หรือว่ามีประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ มีแบบโดนยิงห้านัดไม่ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ เอ่อเรื่องอุบัติเหตุรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีเยอะแยะ ถ้าท่านลอง search ชื่อเหรียญเนี่ยครับ หลวงปู่แหวนรุ่นรวมใจนะครับ ดูก็จะพบว่ามีข่าวเรื่องประสบการณ์ของ เหรียญเนี้ยต่างๆมากมายนะครับ คือถ้าถามผมอะว่า อยากจะหาเหรียญห้อยคอสักเหรียญหนึ่งนะครับ ที่จะแบบว่าเชื่อมั่นในพุทธคุณอะเหรียญนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ หากท่านใดชอบใจหรือว่าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับ พระเครื่องพุทธคุณดีๆ ราคาไม่แพงเนี่ย ผม ว่าผม น่าจะหาได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าจริงๆของดีของประเทศไทยราคาไม่แพงมีเยอะมากนะ ก็ผมจะนำทยอยมาลงเรื่อยๆนะครับ ก็ควรกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมศาลาพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ